ครับ สวัสดีครับผม สวัสดียามค่ำคืนครับ พอดีวันนี้เจอหลอกครับผม เจอหลอกมาบอกว่าอ้อยเต็มเนาะ บอกว่าอ้อยเต็ม แล้วให้ผมมา ให้ผมมาผมก็ดีใจเลยเนาะ ผมก็มา พอผมมาครับ อ้อยไม่เต็มครับผม แล้วเป็นไงล่ะทีเนี้ย ก็ต้องอยู่คนเดียวครับ อยู่นอนเฝ้ารถคนเดียว ทำไงล่ะ เขาก็พากันกลับหมดแล้ว ทีเนี้ย โธ่ อันนี้เราก็เรียกว่าทำไปได้ ต้องอยู่เฝ้ารถคนเดียวครับ ตายแล้วแบบนี้ โธ่ ดีเถ้าแก่มาก็ว่าใหญ่เลยว่า ผมบอกว่าไม่ให้มา เถ้าแก่บอกว่าไม่ให้มา ก็ไอ้ทางนี้ก็บอกว่า เขาด่วนจะไปเอาอ้อย ด่วนจะเอาอ้อยให้มันหมดเนี่ย พอผมมาแล้วเป็นไงล่ะทีนี้ ก็ต้องมานอนเฝ้ารถอยู่คนเดียว แทนที่จะดึกดึกดื่นดื่น ดึกดึกดื่นดื่นได้นอนบ้าน แต่ก็ไม่ได้นอนครับ ก็ต้องมานอนเฝ้ารถ นอนดูรถ อ้อยก็ได้แค่นี้ พรุ่งนี้ก็กว่าจะเต็มก็นู่นแหละ เที่ยงบ่ายนู่นแหละครับ ถึงจะได้ออก ตายแล้ว แบบนี้ทำไง อ่ะ FC คอมเมนต์มาว่าเป็นแบบไหน ว่าผมจะสมควรมาหรือว่าจะจอดแล้วก็ให้เขามาคอยจนกว่าจะได้เต็มรถแล้วถึงออกมา หรือว่าแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้ครับผม เนาะ หัวหน้าก็ทำบอกว่า อ้อยเต็ม ยังไงก็เต็ม ยังไงก็เต็ม มาเลย มาเลย เนี่ย มันจะ เขาเรียกว่าจะสอนให้คนจำ สอนให้คนรู้ว่าไม่ต้องมาดีกว่า อะไรแบบเนี้ย ก็เราก็อยู่กันไป นอนไป ไอ้จะขับกลับบ้านก็ขับไม่ได้แล้ว อ้อยมันสูงแล้ว ทำไงล่ะทีนี้ ก็มีแต่อยู่กันไป อยู่เฝ้า โอ้ ไม่น่าทำกันเลยเนาะ ผมไม่ได้บ่นนะครับ ผมพูดให้ FC เข้าใจนะครับ ว่า จะให้ผมมาแล้วก็ไม่มีใครอยู่สักคนเลยอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครเฝ้ารถเฝ้าเรือเนาะ ทำงี้มันไม่ถูกนะ เนาะ FC ว่าไงก็ว่าตามกัน ตาย แบบนี้ ตาย ตาย ตายเลย ตายอย่างเขียด นี่แหละเขาเรียกว่าตายอย่างเขียด ก็นอนเฝ้ากันไปครับ นอนหน้ารถนี่แหละ เงียบๆ ซุ่มๆ ไป <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ตาย นี่แหละก็เรียกว่าตายอย่างเขียดครับ ก็เจอด่าไป เจอบ่นไป เราอย่าไปซีเรียส อย่าไปอะไรมากมายเนาะ ก็เถ้าแก่เขาบอกว่าไม่ต้องมาดอก พี่ค่อยขึ้นพรุ่งนี้ แต่ทางนู้นเขาก็โทรเรียก ทางนี้เขาก็โทรเรียก <laughs> เถ้าแก่ เถ้าแก่ <laughs> โอ้ กลับด้วย กลับด้วย หรือแบบไหน เอา เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้บายบายครับ นอนครับผม